สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนเสียฟ้านะครับแปลงระยะชิดที่พลักบ้านโมงนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้มาดูอะไรนะครับ พอดีมันจะมันมีเขาเรียกอะไรนะเรื่องดราม่าเรื่อง
ระยะชิด
ปลูกระยะชิดแล้วกิ่งเล็ก เนี่ยครับขายต้นบอนต้นขายเลยนะครับตัวนี้ผมต้องบอกก่อนแปลงนี้ทุเรียนเป็นระยะชิดสามคูณเก้านะครับ
ไม่มีเหรอ
ก็คือ
ปรับ ระหว่างข้างบนข้างบน
นี่ครับ หกเก้าเมตรนะครับ แล้วก็ระหว่างต้นเนี่ย
ก็เดินเท่าที่มันมีอะอย่า
ระหว่างต้นเนี่ย
ไม่มีก็ไม่ต้องเดินอย่า
เนี่ยฮะ
เดินเขาเรียกว่าเดินทีหนึ่งไม่ต้องแบกจอบ หนึ่งสองรอบ
ระหว่างต้นเนี่ยก็คือสามเมตร
เดินทีเอาสามร่องเลยอ่ะ
ต้นนี้ผมมาแต่งไว้ที่ทำคลิปไว้นะครับแปลงระยะชิดเนี่ย เดี๋ยวผมพาพามาดูเนี่ย ดูขนาดกิ่งกับแขนเนี่ย ขนาดกิ่งกับแขน เนี่ยแล้วกิ่งแล้วเขาบอกว่ากิ่งกิ่งชะลูด ต้นสูงชะลูด นะครับกิ่งไม่ใหญ่ ให้ดูเนี่ยผมให้ดูแต่ละกิ่งไง ไอ้ฟ้ามายืนเทียบดีกว่าเอาแขนไปเทียบดิแขนเนี่ย เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมมันตัวใหญ่นะเพื่อนผมตัวใหญ่ตัวอ้วนน้ำหนัก
เก้าสิบโลอ่ะ
น้ำหนักเก้าสิบโลอ่ะ อ่าดูดิ เนี่ยดูดูไปดูต้นอื่นด้วยเนี่ยเดินไปดูเลยเดินไปดูเลย แล้วดูว่าทำไมเขาบอกว่าไอ้ปลูกระยะชิด ต้นชะลูดสูงชะลูดกิ่งไม่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวมาให้ดูแปลงนี้ แปลงนี้จำนวนนะพันสี่ร้อยต้น อ่าแปลงนี้พันสี่ร้อยต้นเดี๋ยวปีนี้อาจจะมีเริ่มไว้ผลผลิตบ้าง นะครับ ระยะสามคูณเก้า มาดูนี่ครับ นี่เห็นไหม ดูกิ่ง ดูกิ่งแต่ละกิ่งครับกำไม่รอบนะเนี่ย กำไม่รอบไปเนี่ยดูเนี่ย นี่ครับแล้วต้นนี่ขาว ดูนี่ฮะ พอเปิดช่องแล้วเห็นได้แดดส่องเนี่ยโอ้โหแล้วกิ่งดูเนี่ย เนี่ยไม่เล็กนะครับกิ่งนะครับเพราะนั้นแล้วมันอยู่ที่การจัดการนะครับถ้าคนเนี่ยวางแผนเป็นจัดการถูกต้องเนี่ย ไม่มีไม่ทำได้หมดแล้วครับ ไม่ใช่ปล่อยให้สูงชะลูดเป็นต้นสน แล้วก็ไปแต่งมันมันไม่ใช่ <laughs> มันต้องมีวันการการวางแผนตั้งแต่เริ่มทำ แถวก็ยาวไปนู่นนะครับ ก็ยาวขึ้นบนไปนู่นไกลลิบ นะครับ แล้วก็ทะลุไปนู่นนี่ครับ ไม่รู้กี่แถวกี่ร่องไปกี่ร่องเดี๋ยวหาว่า ได้ดูร่องเดียวอันนี้มีตายบ้างแหละ หัวน้ำไม่ออกว่าไม่รู้ตาย ธรรมดาเนี่ย
ตายมีไม่โตเป็นเรื่องธรรมดา
ธรรมดามีไม่โตบ้างมีตายบ้างแหมมันก็ของอย่างนี้ เพราะตรงนี้มันสวนยางเก่าแล้วข้างในนู่นมันเป็นที่ลุ่มที่ว่าป่าบอนฉับแฉะ นะครับดูกิ่งฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวออกอีกนะอันนี้มันยังแน่นนะ เดี๋ยวเขาเก็บอีกแหละ แต่ให้ดูว่าเนี่ย เนี่ยดูดูว่าเขาดราม่าว่ากิ่งไม่ใหญ่นะ เนี่ยดูดิ จะไม่ใหญ่ได้ไง ดูดูครับ แปลงนี้ ก็ พันสี่ร้อยต้นครับ เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูยิ่งข้างในยิ่งใหญ่นะ ทุเรียนสามปีกว่า เออลืมบอกอายุเลย ทุเรียนนี่สามปีกว่านะครับไม่ใช่ทุเรียนสี่ปี ดูครับ
สามปีสองเดือน
สามปีสองเดือน เนี่ย ดูครับทุเรียนสามปีสองเดือนนะครับระยะชิด แล้วบอกว่ากิ่งไม่ใหญ่ ต้อง ขนาดไหนถึงจะใหญ่ไม่รู้เนาะ เออแต่ว่าสำหรับคนเขาทำไม่เป็นหรอกวะ แต่ว่าเนี่ยดูกิ่งอะ ดูกิ่งครับ โอ้โหนี่ นั่น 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 นี่กิ่งนี้จะเท่าขานี่เดี๋ยวผมกำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่รอบอยู่ขนาดนี้กำได้ครึ่งกิ่งอะ คิดดูวะ โอ้โหอันนี้แน่นๆหยับจะแน่นนิดด้วย โอ้ข้างในต้นใหญ่มากเลยปะ ข้างในต้นใหญ่เยอะว่ะ เออ เนี่ยดูครับ เวลาแต่งเนี่ยต้องแต่งสุดยอดให้โปร่งให้มันได้แสง balance แล้วไม่ใช่ว่า ตัวเองบอกจะทำระยะชิด กางแขน ปลูกสามปีค่อยตัดกิ่งออกเสียดายกิ่งแบบนั้นมันจะไปกิ่งใหญ่ได้ไงนะมันไม่ได้นะเออจะทำกางแขนเนี่ย จะทำให้กิ่งใหญ่นี่ดู ดูกิ่งครับ ดูวิวไปนู่นนะครับ ทุเรียนสามปีสองเดือนครับท่านผู้ชม นี่ครับ อ่า เออนี่นี่นี่ข้อ นี่เป็นข้อเอ่อจุดจุดหนึ่งที่ว่าแหมเราพลาดนิดหน่อย ปีนั้นมีทุนด้วยทุนเยอะด้วย เดี๋ยวดันไปลงกล้าต้นเล็กต้นเท่าไหร่วะ กล้าต้นละแปดสิบบาท ถ้าเราลงกล้าต้นละสามร้อยนี่ ป่านนี้โอ้ เอาไปแล้ว เนาะ มันมันแปลงใหญ่นะผมขี้คร้านเดินนะอ่าให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ ให้ดูครับ เนาะ นี่ครับผม ทุเรียนระยะชิด นะครับ ระยะสามคูณ ฝากไว้ด้วยครับเนี่ย ก็บอกว่าแปลงนี้เป็นผมเป็นคนเสนอแนะนะ เสือกอะ่ะเออ <laughs> ให้วางผังแบบนี้นะครับ ผังทิศแนวก็คือ อ่า อันนู้น ตะวันออก อีกแถวหนึ่งตะวันตกเพราะว่าอะไรผมผมต้องการให้ลมมันวิ่งในร่องเพราะลมจะวิ่งตะวันออกตะวันตกอยู่เสมอนะครับแล้วแดดก็จะได้เสมอกันทั้งต้น จะไม่ได้ว่าซีกหนึ่งได้ตะวันออกซีกหนึ่งได้ตะวันตกไม่ใช่ นะครับจะได้เป็นแนวยาวไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับร้านเด่นเกษตรครับ ฝากไว้ด้วยกับสวนเสียฟ้าครับผม ระยะชิดเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันครับ